ครบเบิดแล้วเนาะเครื่องเฮ็ดขนมมื้ออื่นนี่เนาะอืม
โดย
แล้วยังแหน่ยังหยังแหน่ที่ว่ายังบ่ครบ
มีแต่อ้อย มันหลาย คนหลาย ร้อน
บ่พอกันว่าอ้อยนำตลาดน่ะซื้อบ่ทันเขา
แม่น
อืม
เราก็บ่รู้ว่าแบบเขาบ่ได้ขายหน่วยน้อยส่ำนี้ เขาขายแบบหน่วยใหญ่ใหญ่
หน่วยใหญ่ราคาเป็นแสนด้วยนะติ
แม่น
เด้อันนี้น่ะจะว่าเท่าไหร่นี่อ้อยพี่น้องเอ้ยน้ำเฮือนสไลด์เลยนี่นะ
อืมโอ้
โอ้อวบอิ่มคือคนเนาะ
มาให้น้อง โอ้ยงามคือน้องอุทัยเลยพี่น้อง
อืม
ง่ายกะ
มื้อหนึ่งศีลหนึ่งเราลืมเดะ
อืม
สิบห้าค่ำ
อืม อืมอืมอืม
เราบ่ได้ลง
เอาอืม
ตอนนั้นน่ะกระดูกพอดุงนี่บ่ได้เก็บเข้าธาตุเนาะแบบหมกไว้ในดินเลยบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
เอ้าคือบ่เฮ็ดหอเฮ็ดหยังให้เราซะละ
อืม
เพิ่น
เลาบ่อยากเข้าเอง
เพิ่นเสียแบบ พยาธิพะเยาบ่
เอ้าคือว่าเราบ่อยากเข้าเอง เราบอกเราสั่งไว้บ่
เลา แม่น ก็เลยปะไว้อยู่พู้น
เอ้า
โอ
ฝังอยู่
้
อืม
หั้นเลย
ทางอยู่หันเลย
เราสั่งก่อน
โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนพี่น้องเลยเนาะสิเป็นทั้งภายในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไลด์บ้านเฮาพี่น้องเลยโดยเอามาพบมาเจอกันทางสไลด์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เดินทางลงมาทางบ้านน้องอุทัยเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเลยเนาะก็มาในมื้อนี้ก็สิได้เอาอ่าพวกอ่าผักทองเนาะพี่น้องเลยแล้วก็มันแก้วพวก อ่าสิทำเครื่องเฮ็ดกระต้มขนมแหละมาให้น้องเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้สาวไลก็ได้ลงตลาดนัดน้ำบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้ซื้อตลาดอ่าเครื่องน้ำตลาดนัดบ้านสาวไลแหละเนาะพี่น้องเนาะซื้อตามบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะคาว่าสิซื้อทางในเมืองเนาะมันก็แพงหั้นนะพี่น้องเนาะก็หาซื้อตามบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะเฮาสำงบมีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะจังใดก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็สิได้เข้าไปโอบไปร่วมกับไปคุยกับน้องเพิ่นเนาะน้องเพิ่นก็ อยู่ในนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
ชูแวบอ่า
อืม
เก่าคือเดิมอ่ะสบายดีสบายดี
สำบายดีทางน้อง
เอ้า
บายดีน้อง
อุทัย
มาบัดนี้คือมีหัวเขียวบัดนี้
อุทัย
ฮะ
หือ
เฮ็ดหัวบ่นะ
หัวอ้อมบ่
เออเนาะ
โอ้นี่ บ่
เฮ็ดกำแพงต้านไว้เลยบัดนี้
เห็นกระแพงต้าน
อื
โอ้
เอ
ม
ก็เลยแปลกเนาะ
อเอากระต้านเด้เนาะบ่
เออเฮ็ดหัวเฮ็ดแก่ได้บัดนี้เนาะอีหล่าเนาะ
ให้หัวรัดไว้เนาะล่ะเนาะ
อืม
บ่อยากให้อันทางอื่นมาหมุนมาแย่เด้บ่
โอ้ตาย
โอ้ว่าจังซั่นบ่
เฮ็ดหัวไว้เลยเออแนวมันแหละ
เฮ็ดไว้ดีๆเด้อสละเด้อ
อันว่า เฮ็ดหัวไว้บัดนี้หั้น14เบิดมื้อแล้วบัดนี้ยิ้มตลอดได้แบบมีความมั่นใจขึ้นเด้
อืม ว่าเอาไปอันนั่นบ่
อืม ยิ่งยิ้มมันยิ่งงามบ่
แขวเงี่ยงบ่อีหล่าแนวใดคือไปจัดฟัน
แม่น มันแข้วห่าง
เออ
อ๋อแถวห้างก็เลยไปเฮ็ดมา
อืม
อาใช่ว่าบ่เฮ็ดแล้ว เปลี่ยนใจใหม่บ่ฮะเปลี่ยนใจใหม่
เจ็บ เจ็บบ่
เจ็บ
อืม
เจ็บบ่
เฮ็ดได้จักมื้อล่ะ
แต่ก็ เจ็บก็บ่แรง
เพิ่นถอนออกบ่ถึงว่าเจ็บ
บ่
เฮ็ดเดียวจ้ะ
ดึงบ่
เพิ่นดึง
อ๋อเพิ่นดึงเพื่ออยากให้แขวเฮาเข้าหากัน
อืม
อืม
เออ
ไปเดือนใหม่พู้นแหละจั่งได้ถอน
ว่า อืมเท่าไรเฮ็ดนั่นล่ะ
เออ
เราไปจ่ายทำอิฐก็ห้าแสน
จานวิทย์ห้าแสน
แม่น
ดีแล้วเจ้ายังจ่ายทำอิฐ500,000เนาะ บางคลินิกหาจ่ายสองเดือนได้เดือนละ 5,000พู้นเดะ
คลินิกใช้อยู่ อยู่แขงบ่
สวรรค์พู้นบ่
แม่นอยู่สวรรค์
จั่วหิม
เออ
อืม
ติดของของเจ้า
เฮ็ดมาจากมือเลยล่ะ ได้หรือว่าสองสามมื้อ
ได้แล้ว
อื
อืม
มไปกับไผน่ะ
ไปกับหมู่
กับหมู่หมู่ก็เฮ็ดคือกันบ่
โดย
โอ
งามกว่าเก่าเนาะบัดนี้เนาะ
้
คนงามแต่ละบัดแฮ่งงามขึ้นกว่าเก่าบาดนี้
อ่า
โอ้บ่ละกันเนาะ
อืม
เราก็เฮ็ดงามไว้แล้วใกล้สิฮอดมื้อมาจั่นจ้อเลยแหละล่ะอุทัยบ่ะ
จำเจาะบ่
อืมเนาะอุทัย
จะรอคอยมื้อวันวิวาห์
อืม
อื้อหื
พากันเฮ็ดหยังซะมื้อนี้ล่ะ
อ
หึ
ไปซื้อแป้งไปตลาด
ไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดขนมนะ
แม่น
ไปมาเลย
มาแล้วหากะมาฮอดเมื่อกี้นี้
โอ
อื้
ไปกับไผกับยาย
ม
แม่น
อืมยายแล้วกล้าขี่นะมันบ่บัดขี่รถ <laughs> ขี่ยายแล้วบ่กล้าขี่
ไปคนก็หลาย
อืมคนหลายบ่
แม่น
อืม
อ๋อไปตลาดอยู่ไสหลักแปดนี่บ่
ไปกับ
ไปตลาดใหญ่
ลงตลาดใหญ่พุโอ้แนวแน่เนาะ
สวรรค์ไซบ่ตลาดใหญ่
แม่
เออ
ตลาดใหญ่อยู่สวนไช
อืม อือ ๆ
ให้ยังจะมาแล้วกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
อืมชื่อยังมากินนะ
จักสิซื้อมาอยู่ ซื้อซี้นหมู
อืมชื่อชิ้นหมูบ่
อือ
อืมชื่อว่าครบไปแล้วเนาะเครื่องเฮ็ดขนมมื้ออื่นนี่เนาะอืม
โดย
แล้วยังแน่ยังหยังแน่ที่ว่ายังบ่ครบ
มีแต่อ้อย มันหลาย คนหลาย ร้อน
บ่พอกันว่าอ้อยนำตลาดน่ะซื้อบ่ทันเขา
แม่น
อืม
อืม
บ่ทันก็บ่เป็นหยังเอื้อยเอามาให้อยู่เนาะนี่
อืมมักกะลอน
มากอึ
หรือมักอะ
มาอึก็เป็นตาแพงตาแพงพู้
ป๊าโธ่
หมักน้อยๆ
อืมก็ปึกเนาะ
มันหรือว่าสาหร่ายคือชื่อน้อยๆแท้
เอาพันธุ์มันเป็นแบบนี้เด้
เอ้าอัน มันอยู่หักแต่ว่ารุ่นน้อยนะ
อืม
อืม
พันธุ์
โอ้รุ่น
รุ่นน้อย
รุ่นน้อย
น้อย
พันธุ์มัน
แม่นพันธุ์รุ่นน้อย
เออ เอาจัดไปซั้น
อ่าชื่อมาสามหมาก
อืม
เจ้าว่าหมากเท่าไรอุทัยฮู้อยู่บ่
บ่รู้
น้อยที่คำว่าซ้ำอันอยู่บ้านเจ้ามันเท่าไรสามบ้านเจ้าอยู่นี่
เราก็บ่รู้ว่าแบบเขาบ่ได้ขายหน่วยน้อยส่ำนี้ เขาขายแบบหน่วยใหญ่ใหญ่
หน่วยใหญ่ราคาเป็นแสนด้วยนะติ
แม่น
โอ
ฮอดบ่เฮ้ยเซน
้ มาฮอดได้บางงานกะ
มักอื้อหั้นใด
แม่นบางอัน
อ้าโต
สามสี่สิบนี่แล้วหวา
หมากโตอันข่อยซื้อมาให้น้องมื้อนั้นหมากกลางยังสามสิบ
สามสิบสี่สิบ
อืม
คำหมากใหญ่ขึ้นไปก็หาหกสิบนะ
เออ
สามหมาก
อืม จัดไป
อืมสิเฮ็ดหยังกินน้องไทยสิเฮ็ดหยัง
หมาก
ก็บ่รู้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดห่อข้าว
เฮ็ดขนม
อืมใส่
อืม
แม่น
กับอันนั้นเนาะใส่กับก้อยเนาะ
อ่าเนาะ
แม่นเฮ็ดข้าวต้ม
แม่น
อืม
ตัด
หมาก
ข้าว
อันหมากละห้าพัน
อ๋อ ข้อยกำลังคิดว่าหมากสิบพันบ่
บ่หมากละห้าพันกีบ
เออซื้อได้ห้าพันเนาะ
อืมเขาซื้อเนาะ
ซื้อตลาดนัดเช้านี้บ่
แม่อันนี้หมากพร้าว
อืมหมากใหญ่เนาะเฮ้ยหมากพร้าวนี่
อื ม
นี่พังเบิกน้ำมัน
มีน้ำแถมมีได้น้องไทยเอ้ย
จัดไป
เออ
หมักผ้าเลยหมากเศร้าหาพัน
อืมทำตลาดเนาะ
ตามตลาดซื้ออยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเพราะว่าคำซื้อในเมืองกะมันสิแพงแหละงบเฮามันบ่พอ
อืม
อืม
งบเฮามีหน่อยมะกล้วยมีแล้วว่ามะกล้วยยังมะกล้วยอยู่บ้านอยู่อันว่าเจ้าไปสวรรค์นาวีนึงเท่าไหร่ถามเพิ่นอยู่ว่า
ถ้า ถ้าฮอดมื้องานก็แพงเดะ เทื่อก็ซาว
แพงบ่ มีเช้าพุ่นอ่ะนี่อันนี้นั่นจะว่าเท่าไหร่นี่
บ่รู้คือกัน
สิเป็นกีบบ่
มีสิบพัน
เออเฟเวอร์
อยู่พี้เขาขายแพง
อืมมีสิบพันนี่นะ
แล้วแต่เก่าสิบห้าได้ดีเด้อจะซื้อสิบพัน
นี่มัน
มันสับปะรัง
บ่มันแก้ว
มันนี่ซะโอ้มันเกี่ยว
อ่า มันแก้วนี่
โอ้ยมันก็มันเกี่ยวผู้ใดเหมือนมันลาวเฮาเด้อ
มันแก้ว
ซื้อไก่ดีสาวใดเนาะ
อืมซื้ออยู่ประเทศแก้วพุ่นนะ
ไป
โหด
จะไปเที่ยว
เพื่อสิมาฮ้อนบ้านน้องไทย
สิบห้าพันแน่น่ะโลหนึ่งสิบห้าพัน
อืมโลหนึ่งบ่ได้นะ
แม่นอันนี้อ้อยอันนี้
อืม
อ้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้อ้อยเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นผ้าใส่หยังล่ะ
ใส่ อั่นห่อข้าวเดะ
ห่อข้าว
ห่อข้าว
แม่น
ที่ว่าเอาลงไปเวลากลางคืนน่ะบ่
โดย
โอ้นะพี่น้องเอ้ยแล้วมีหมักทั่วหมักทั่วฟักยาว
อืม
หมักทั่วนี่ก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
อะไรจัดการให้บ่
นี่สาลายติดอันน้ำเฮือนสาลายเลยนี่นะ
อืมโห
โอ้อวบอิ่มคือคนเนาะ
มาให้น้อง โอ้ยงามคือน้องอุทัยเลยพี่น้อง
อืม
อืมชื่ออันคำสิซื้อก็คือว่ามันสิเบิดเงินหลายหั้นนะพี่น้องเอ้ยคือว่าง่ายๆแหละงบเฮามัน
ประมาณ 5,000พอได้นำจากนั้น
แม่นงบเฮามันบ่หลายพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่ามาให้น้องเพิ่นพอได้อ่าใส่กับข้าวกับน้ำ
ขาเมื่อพู้นแลข่อยสิซื้อนำมันนี่
อืมอืม
เด้เนาะ
อืม
อืม
โดย
มันเกาะมันเกี่ยวนี่เนาะ
เด้อ
มันแก้วมันหยังหั้นแหล้วให้แม่ตู้ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดนำกัน
เฮ็ดนำกัน
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นบุญอ่าประเพณีบ้านเฮาเนาะบุญห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ยถ้าว่าทางแถวอีสานเนาะ
แม่น เพิ่นเอิ้นแบบใด
ฝั่งไทยนี่น่าจะมีอยู่เนาะน่าจะอันนี้คืออันน่าจะ
น่าจะมี
อืม
ยังมีอยู่พี่น้องเป็นหยังเพิ่นเอิ้นว่า ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะเป็นปีเอ้ยเป็นเป็นมื้อที่เพิ่นปลดปล่อยดวงวิญญาณบ่แบบผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วหั้นนะที่
แม่น
โอ
เพิ่นเว้ามา
แม่น
้แม่นบ่ล่ะ
เออ
เคยได้ยินอยู่บ่เจ้ากะ
คล้ายๆแบบ
โดย
ปล่อยนักโทษนะเนาะว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
อ่า
แบบปีปีละเทื่อเอ้ยปีสองเทื่อแล้วก็บุญห่อข้าวอันนั้นเด้เนาะห่อข้าวสลากนะ
อืม ไผมีเวรมีกรรมก็คือว่าหั้นแหละ
บุญฮอข้าวสากบุญฮอข้าวสากนั่นอันนั้นเพิ่นก็ปลดปล่อยมาคือกันเพิ่นว่า
สองเทื่อ แม่นสองเทื่อนะพี่น้องเอ้ยปีหนึ่ง
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าอันพี่น้องฝั่งไทยนั่นแต่บางเขตกันน่าจะยังมีอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังมีแบบเฮ็ดคือกัน
แต่ลาวเรานี่แบบคันว่าฮอดยามนี่ก็จะคือเตรียมเนาะเตรียมเครื่องเตรียมของมันก็เป็นแบบพิเศษกว่าแบบมื้อใส่บาตรปกติหั้นนะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็คนลงใส่บาตรนี่ก็โอ้ยจะเกือบเบิดทุกคนเลยต่อเฮือนนะพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ว่าสาวอุทัยบ้านเจ้าก็มีอยู่บ่ที่ว่าเพิ่นปลดปล่อยดวงวิญญาณออกมาญาติข้าวสาก
อืม
อืมมาฮอนมาเห่าแล้วตอนเพิ่นปล่อย
ย้านอันคือเพิ่นเว้าได้เนาะคันคือว่าญาติผู้ใดอั่นหรือว่าอิหยังเพิ่นออกอันนำเพลงหั้นเด้แม่เรามาถ่ายกินข้าวลูกเราไปเปิดเพลงเฉยเลยไปเต้นไปกินเหล้ากินเบียร์เฉย
อืม
ไปม่วนเฉยบ่
เด้ เออกะบาปได้เนาะเฮ็ดฟังคลิปนั้นมาแบบ
โดยโดย ดูโตดแม่บ่
แม่น
คือสิเป็นแบบนั้นแม่นบ่
แม่น
เออก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ
อืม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  โดยพี่น้องเอ้ย
เราก็บ่เห็นบ่รู้เฮ็ดไปเพิ่
อืม
ถ้าเพิ่นพาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปเนาะตามประเพณีผู้เฒ่าผู้โอผู้ฮ้านแต่พ่อแต่แม่พ่อพุทธหั้นน่ะพ่อเฒ่าตายายเนาะ
นพาเฮ็ด อืม แม่น
คือว่าแล้วเคยเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำบ่เฮ็ดนี่คือสิย้านเพิ่นมาถามกินบ่อุทัยเคยมีอยู่บ่เคยเข้าฝันอยู่บ่เคยมีอยู่บ่เจ้าเจ้ากรรมนายเวรเคยมาเข้าฝันมา
แม่น เคย
เจ้ากรรมนายเวร
ขอกิน
ว่าโลเขาพันเป็นเจ้ากรรมเจ้าเวรโลดเนาะอีหล่ะ
เอ้าเว้าบ่ได้เด้เนาะ
เดี๋ยวไปว่าขอส่วนบุญซื่อๆเด้จ้ะเนาะ
เอ้ามาขอส่วนบุญ
เทื่อเพิ่นบ่มีญาติพี่น้อง
ลางเทื่อมื้อใดเราบ่ได้ลงใส่บาตรก็หมาก็เห่า มื้อใดเราลงก็หมาก็บ่ได้เห่า
อืม มานำเพื่อนเจ้านะ
แม่น เห่าแถวทางนี่แหละ
เออ
บ่แม่นคนมาจอบหลอยเจ้าบ่
ลางเทื่อมื้อใดเราลงใส่บาตรก็มิดบ่มีเสียง
อื
โอ้สังเกต
ม เออว่าว่าง่ายๆก็
มีมื้อหนึ่งศีลหนึ่งเราลืมเดะ
อืม
สิบห้าค่ำ
อืม อืมอืมอืม
เราบ่ได้ลง
โอ้บ่ได้ลงเลยก็เลยผิดสังเกตนำเพื่อนนำซาน
อืม
อาจจะเป็นพ่อตู้กับพ่อลุงก็ได้ล่ะ
อืมแม่น
เออ
ว่าบ่ได้เนาะ
แล้วก็เนาะกระจุกกระจวยซับ
เพราะว่าทางน้องเคยแบบว่าลงตักบาตรหยาดน้ำให้เพิ่นเนาะ
อืม เราลืมศีลเดียว
ส่วน สิทธิบุญกุศลไปให้เพิ่นน่ะนะ
อืม
อืม
บัดมื้อนั้นมาลืม
แม่น
แม่นหยังคือลืมแต่เก่าคือใส่ใจในเรื่องการใส่บาตรล่ะ
เราลืมญ้อนว่าเราไปเฮ็ดเวียกแบบงานศพอิสังแหละ ไปช่วยเพิ่นแล้วก็ลืมว่าบ่รู้มื้อ
อ
อื
ื
ม
ม ช่วงที่ว่างานปลงศพตรงที่น้องว่า อ่าเพิ่นเสียติดต่อกันนี่บ่
แม่น
อืมก็เลยลืม
เพิ่นก็มาถามเด้อเนาะเป็นหยังเด้ปกติมันคือบ่ได้ลืมกูนะว่าศีลนี้มันคือบ่ลงให้กูนะ
อืม
อยากมาถามนะคือคนเฮาก็เนาะอ่า
แม่นเว้าง่ายๆก็คือทางพ่อตู้เพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะกับพ่อลุงเนาะ
อืมค่าเวียกหยังเด้ว่าของค่าหยังเด้ก็มาได้เนาะมาเจาะมาเบิ่งแหละ
แม่น อาจสิแบบว่ามาถามว่าบ่เห็นน้องอุทัยลงไปตักบาตรญาติพกหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ปกติเราไปเราก็ไปปัดธาตุเลาแต่ละศีลแต่ละ
โอ
อืม อยู่
้
ศีล
ใส่ถาดเอาล่ะ
อยู่วัดหลักแปด
เออ
อยู่วัดหลักแปดบ่
แม่น
ไว้อยู่หลักแปะเฮ็ดช่อง
อืม
เวลาเจ้าไป
โอ้
ถาดบ่
ใส่บาตรก็ไปพู้นบ่
แม่น ไปวัดพู้น เราไปปัดธาตุเลาเลย
เออ
โอ้เฮ็ดช่องถาดได้บ่
อ๋อ
ธาตุเดียว
ถาดเดียว
เอาทางพ่อลุงเพิ่นก็ใส่นำกันบ่
มันคือปาไว้ไกลแท้ฮะ
ลุงเราอันนั้น อยู่ในปราสาทบ้านเราเดะ ฝังอยู่หั้นเลย
กระดูกนะ
อืม
แม่น
อ๋อแต่พ่อตู้น่ะใส่ถาดไว้
เพราะไปปราสาทหลวงเดะ
โอ้อืมๆๆๆๆ
โอ้หลักแปดอยู่แถวพุ่นแม่นบ่
แม่น
ซอยเข้าหั่นบ่เจ้าเฮ้ย
สิอยู่ข้างโรงเรียนประถม
อืม
ช่วยเอาเข้ามื้อนั้นไปจักบ่สาไล
จังว่าน่าสิแม่นแม่นบ่
ไปหาน้องอานาดินดาเด้
แม่นบ่ซอยนั้นบ่
มันสิมีโรงเรียนประถมติดกันกับวัด
อืมก็แม่นแหละ
อืมแม่น
อืม
อืม
เพราะว่าเฮายับยับลงไปหน่อยหนึงนี่แม่นวัดนี่ล่ะ
เพราะว่าวัดนั่นน่ะมีแต่ธาตุเด้เนาะน้องไทยเนาะ
แม่น
อืม
อืม
เราย้านแต่มันมีลูกมานำ
มีหยังย้านหยัง
ย้านแม่มันไล่ชน
เอ้าว่าแล้วเฮ้ย
ย้านงัว ย้านหยังบ่ต้องย้าน
เพราะว่าบัดนั้นน่ะมันมีแต่ธาตุสงสัยแบบว่าเพิ่นให้ญาติพี่น้องเอาเข้าอยู่ในวัดได้เนาะ
อืม อืม
แม่น
โอ้
อืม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 
วัดใกล้ๆนี่เด้ซะ
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นอันนั้นมีแต่ยาถ่านเพิ่นก็เฒ่าแล้วก็เลยไปปะอยู่พู้นเลย
บ่
แม่น
เออ
เอาเอาแบบคือเจ้าสิไปอันเฮ็ดห่อข้าวใช่เจ้าสิไปใส่อยู่ใช่จ้ะ
ไปใช้อยู่วัดบ่อนธาตุเลาอยู่พู้นล่ะ
วัดหลักแปด
รักแปะบ่
อืม
แม่น
อืม
อืม
ไกลเติบแล้วเนาะลงไปหั่น
คือสิเป็นวัดใหญ่เนาะอยู่พุ่นเนาะวัดใหญ่บ่
ก็ก็ใหญ่อยู่บ่อนเฮาผ่านไปหาน้องอันดินดาเด้เคยไปอยู่บ่เจ้า
คัน มื้อใดห่อข้าวแบบมีบุญก็โดนเพื่อสิใช้แล้วคนหลาย
อืม อื
อืมคนอันวัดนั่นกับวัดตัวนี้ตัวได้หลายล่ะ
ม
วัดอยู่พู้นหลายหลาย
วัดตัวทางหลักแปดหลายกว่า
มันอยู่ในเมืองแน่พุ่นเนาะ
แม่นเพราะ
โอ
อืม
ว่าคนห้ลายเดะแถวนั้น
วัดธาตุอีห้างนี่คนบ่หลายปานใด
ก็หลายอยู่
หลายคือกันแต่บ่ซ้ำพุทธ
แม่น
อืมส่วนอันน่ะกระดูกพอดุงนี่บ่ได้เก็บเข้าธาตุเนาะแบบหมกไว้ในดินเลยบ่หรือว่าแนวใด
อืมอืมอืม
แม่น
เอ้าคือบ่เฮ็ดหอเฮ็ดหยังให้เลาซะล่ะ
อืม
เพิ่น
เลาบ่อยากเข้าเอง
เพิ่นเสียแบบ พยาธิพะเยาบ่
เอ้าคือว่าเราบ่อยากเข้าเอง เราบอกเราสั่งไว้บ่
เลา แม่น ก็เลยปะไว้อยู่พู้น
เอ้า
โอ
ฝังอยู่หั้น
้
อืม
เลย
ฟังอยู่หันเลย
เราสั่งก่อนเสียชีวิตบ่
แม่น
เออช่างว่าน้องไทย
แล้วสั่งก่อนก่อนเราสิเสียได้แล้วว่าบ่ให้เอากระดูกเขาธาตุบ่ล่ะ
แม่น
ให้พัง
อืม
เลาบ่เข้าธาตุ
อยู่กับอัน
บ่อนกองพร
เอ่อให้พังอยู่กับบ่อนกองพร
แม่นก็เลย
อืมอือๆๆ
ฝังอยู่หั้นเลย
คือบ่เฮ็ดเรือนน้อยเรือนหอให้เนาะเฮ้ย
มีบ่ใส่เพื่อนน้อยล่ะ
มีเฮ็ดอยู่บ่อนป่าช้าบ้านเราหั้นแหละ
เอ
อืม
แล้วก็เฮ็ดอยู่
อ
ใครอยู่ซะเนาะ
หั้นเลย
อืมอืมอืมมีอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อย่ามาหมกไว้ดินไว้ดอนฝนตกฝนดินนั่นแหละ
อืม
เพราะเราก็มีความผูกพันเนาะแม่นอยู่ว่า
แม่น
โดย
ว่าแหละ
บ่อาจสิแบบว่าเพิ่นก็คือน้องนี่เคยลงไปตักบาตรทุกชิ้นทุกชิ้นเนาะอาจสิบ่เห็นชิ้นหนึงก็มันก็ผิดปกติเพิ่นก็อาจสิมาถาม
เออ มันก็ธรรมดาแหล้วตัวนี้เนาะ
แม่น หากแต่ว่าชิ้นนี้ต้องลงในหลายมื้ออื่นนี่คือมื้อห่อข้าวต้มเลยเนาะ
เตรียมแล้วเนาะ
แม่น
บ่พลาดอยู่แล้ว
อ่า
เลา
ตัวนี้เนาะ
เตรียมพี่น้องให้บ่พลาดเด้อ
อืม
เพื่อนใดก็แม่นบ่พลาดนะพี่น้องเอ้ย
อันมะกล้วยเจ้าสิเฮ็ดได้สิห่อข้าวต้มหรือว่าแม่นปาดลงอันใส่บาตรซื่อๆ
ใส่ห่อข้าวแล้วก็ต้ม เฮ็ดข้าวต้มตัด
โอ้ห่อข้าวต้มแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มตัด
อือ
ใส่ผักข้าว
ถือว่าเฮ็ดหลายอย่างอยู่เด้เนาะน้องไทยนี่
อืม เฮ็ดผักข้าวนี่คือมีจักอย่างอีล่ะ
เฮ็ดพาข้าวก็มีน้ำหวานแบบเครื่องของกินอิหยังแต่ละอย่างหั้นแหละ
อื
อื
ม พวกกับข้าวกับน้ำอะไรเนาะ
อื่นนี่ก็
แม่น
หลายคู่หลายคนครอบหลายครอบครัวก็สิเฮ็ดแต่เช้าได้ผู้ลางคนก็เนาะ
อืม
7-8โมงเช้าเอาแล้วพากันเฮ็ดอะคลุกครัวเลย
ก็คืออันตัวที่อันว่าอันอ้อยจะว่ามาใส่อันห่อข้าวสารนี่ก็คือ มีหมากมีภูมีอหยังนำบ่
มี เราเฮ็ดเอาเอง
มี เฮ็ดเอาเองบ่นะ
อืม
แม่น
บ่ได้ซื้อแต่เนาะ
บ่
เพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็เคี่ยวหมากอยู่แล้วเนาะ
โดย
แม่ตู้เพิ่นก็เคี่ยวหมากอยู่แล้วก็เลยบ่ได้ซื้อพี่น้องเลยอืมคือทุกอย่างนี่ซื้อครบมาเบิดแล้ว พี่น้องยังรอแต่มื้อห่อใบตองได้ตัดแล้วบ่มื้อนี้
ยัง มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งตัด
มื้ออื่นบ่
ย้านมันเหี่ยวโพด
อืมเฮาตัดอันตะแล้วก็เฮาห้ำห้ำแล้วก็เอาเข้าแดดไว้แล้ว
อื่นเช้าเนาะ
ใครดอกมีใบตองอยู่ใกล้เนาะเอานี่บ่
ว่า อืมเพิ่นบ่ให้บ่ล่ะเอาใบตองนำนี่นะ
ใบตองที่เราปลูก แต่ว่าเป็นดินเพิ่นน่ะปลูกซื่อซื่อ ไผอยากได้ก็เอาหั้นนะ
โอ้ใบตองเจ้าปลูกตะกี้นะ
เออ
มันบ่ขมบ่น้องไทย
แม่น
อืม
นะ
บ่เป็นกล้วยตานี
ตองไงน่ะ
อะกล้วยชะนีหั้นแหละแต่เก่ามันขมได้ใบมัน
อันนี้มันเป็นกล้วยห่อขนม
อืม
ห่อได้ บ่ได้ขมใด๋
บ่
เราห่ออยู่
อืม
โอ้เคยห่ออยู่บ่
เออ
แม่น
โอ้คือห่อขนมนี่สิห่อจักอย่างล่ะสิเฮ็ดแต่ข้าวต้มนี่บ่มีขนมหยังแหน่สิเฮ็ด
เฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดขนมแหนบ
ใบมันก็บ่ได้แตกคืออันกล้วยเราธรรมดาเลยเนาะใบมันหนากว่าได้นี่
ขนมแหนบ
แม่น
แม่นห่อขนมมกคือสิงามเนาะ
อา เอ้ยบ่ได้เว้าแล้ว
ขนมแหนบคือขนมแหนบเฮ็ดไปได
ขนม
ส่วนหลาย
ขนมแหนบ
มกบ่
เขาเฮ็ดคันมักเบงก็
แม่นเฮ็ดขนมมกหั้นเดะ
สิเอาอันนี้แหละ
ขนมสามเหลี่ยม
เอาให้ขนมมกนะ โอ้
เออ
แม่น
ขนมมก เออเอิ้นบ่คือกันเนาะบ้านเฮาบ่เอิ้นขนมมันมกบ้านน้องเอิ้นขนมแหนบอืมเจ้าก็ห่อเป็นบ่นาง
ขนมแหน
ห่อเป็น
เป็นคือกัน
แหนบบัดมันเป็นแบบนึงเนาะของเรานะ
อืม
เป็นพับๆคือห่อข้าวต้มนม
จัง
อืม
แหนบนะ
อืมแต่แรกข่อยก็บ่เคยเอิ้นข่อยหาก็ได้ยินน้องเพิ่นเอิ้นว่าขนมแหนบนะข่อยจะว่าขนมแหนบคือแบบใด เออที่จริงคือขนมมกนี่บ่
อืม
แม่น
เฮ็ดขึ้นน้ำแดบนะบ่อ๋อขนมมก
สามเหลี่ยมนี่ขนมมกบ้านเรา
โอ้ปานน่ะเอิ้นว่าขนมมกเนาะ
อืม
อืมๆๆ
อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นหยัง
สิเฮ็ดแบบใดซะบัดนี้ก่อนสิเฮ็ดน่ะเราต้องเฮ็ดหยังแหน่ก่อนอื่นมันจักอยู่บ่
รู้
รู้บ่
อั่น สลาวแป้งเข้ากัน
อ๋อ
ตีแป้งก่อน
แป้งนี่แป้งข้าวเหนียวเบิดบ่อีหล่ะหรือแป้งข้าวเจ้านำ
อืม
ข้าวเหนียวสอง ข้าวจ้าวหนึ่ง
อืม
อื ม
ใส่มันได้สิเอาหยังบัดนี้
เอามะพร้าว
เอาพร้าว
ใส่มะพร้าวจะแซ่บเนาะ
แม่น
เออเจ้ามักกินใส่มะพร้าวบ่เอาใส่
แต่ถั่วเหลืองก็จักมันเป็นหยัง คันมันบ่สุกก็มันก็ตุบตุบอยู่ เราก็เลยบ่มัก
โอ้แบบบ่มัก
ใส่มะพร้าวแล้วแซ่บ
เว้าง่ายๆก็ใส่ถั่วเดืองนี่คันผู้ใดบ่มักกินน่ะคืออยากปวดหัวเวียนหัวเลยเนาะ
ใส่แต่มะพร้าว
อืม
อืมอย่ามักอันใจพร้าวหลายกว่า
แม่น
คือมาอื้อเลยซะจะเฮ็ดได้ซะลูกจับอยู่หั่นจับให้แหน่กว่าโอ้
น้อยน้อย
อืมหมาก5,000พี่น้องเอ้ย
เป็นตาแพง
แต่แพงว่าสิบ่ได้พาเฮ็ดขนมรสแค่ซะบัดนี้
เป็นตะแพงเด้เนาะ
แพงไงบ่
อืม โดยโดยป้าสามีแต่ว่าเฮาก็สิได้จบคลิปเนาะสะเนาะมามื้อนี้ก็ซื้ออ่ามาอันนี้มาให้น้องเพิ่นมายังพี่น้องเอ้ยอ่าฟักทองเนาะฟักทองคือมะอึพี่น้องมีกล้วยมะพร้าวมันแล้วก็อีหยังอันนี้อ้อยถั่วพี่น้องเอ้ยถั่วผักยาวเนาะเดี๋ยวเก็บไว้
หลายอย่างเลยเนาะ
เป็นได้มื้อนี้ได้โอ้ได้ล้มได้คุยกันได้ก่อนจะออกไปตลาดมื้อนี้นะ
ยัง
ยังบ่อ้ายเพิ่นต่อติดต่อมาได้ติ
ได้
ได้แล้วเนาะอืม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 พี่น้องเอ้ย
เลานอนยังบ่ทันตื่น มันกลางคืนลาว
นอนยังบ่ทันตื่น อืม
อืมคนละเวลาเนาะ
แม่นคนละเวลา แต่ละมื้อไผเป็นคนโทรหากันก่อนในเดี๋ยวนี้นะ
เลาหั้นแหละ เพราะว่าถ้าเราโทรแล้วเรากวนเลา
อื
มันดึกแล้วเดะ
เห็นงัว
ม
อืม
คำว่า
งัวน่ะตุ้ยคักเนาะ
คำว่าเราตื่นมาเราจะโทรหาเจ้าก่อน เพราะว่า
คันแม่นว่าเราตื่นผัด ทางลาวผัดจั่งหนึ่งโมงสองโมงผัดดึก
โอ
เราก็เลยบ่โท้ร
ก็เลยย่านรบกวนเพิ่น
อืม
อืม
ให้เพิ่นโทรมาก่อนนะฮะสังกล้าคุยกล้าโทร
แม่น เลาตื่นพู้นล่ะ
อืม
อืม
อืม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 โดยโดย
ก็ให้เวลาเพิ่นพักผ่อนนำเนาะถ้าเพิ่นพร้อมเพิ่นก็ทักมาเพราะอีกอย่างเราก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น เพิ่นว่าว่า อ่ะจันเจ้ามาแล้วว่าซั่นอ้ายต้องจะขยันเฮ็ดงานเลยนะว่าซั่นจะไม่มีวันหยุดเลยนะว่ะ
ตาย
โอ้ยดูตูน
เก็บตังมาขอสาวลาวบ่โอ
แม่นโอ้ย้ดูตูนเด้ว่ะเก็บตังค์มาหาอันสาวลาวก่อนเพิ่นว่า
เดือนใดเพิ่นจะมา
ว่าเดือนสิบสองบ่นะ
แม่น
อืม เดือนสิบสอง
แต่ส่วนหลายก็ อั่น พี่พี่น้องเราแบบว่าเพิ่นก็จะมาในช่วงท้ายปีแบบนี้แหละเนาะ ส่วนหลายไผมาก็พี่น้อง
แม่นเพราะว่า มันหนทางมันก็บ่เปื้อนเด้ มันไปง่ายมาง่ายเนาะอีหล่ะเนาะ
อีกอย่างก็
โรงงานปิดบ่
แล้วข้าวแล้วน้ำ
อ่าอีกอย่างก็แล้วข้าวแล้วน้ำมันก็มีเวลาไปดินไปเที่ยวเนาะไทยเนาะ
อืม
แม่น
<laughs> โดยป้าสับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะอีหล่ะเนาะมีแต่ว่าเก็บเข้าไปให้ในตู้ใส่ตู้ไว้เด้ออันนี้ก็คำย่านว่ามันบ่สุกบ่อื่นก็ห่อใส่กระสอบไว้
โดย
ได้อยู่ดอก
อื่นนี่ได้มื้อนี้แล้ว
ฮอดมื้ออื่นก็สุกละ
บ่ห่อใส่บ่อื่นก็ให้มันสุกกว่าเก่าได้เฮาก็สิห่อกระต้มมันก็สิหวานเด้
ห่อโลดแหละเมื่อเข้านี่ก็ห่อโลด
เนาะ โดยโดย ป้าใส่อีหล่ะอ่ะสบายดีก่อน
บายดี
สบายดีโดยโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะจังใดก็สิได้จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยไม่พอกันในคลิปหน้าเนาะถ้าว่าผิดพลาดประกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาน้องอุทัยมื้อนี้ก็มาเว้าดินเว้าหัวกันแล้วก็ซื้อของมาให้น้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นโทรให้ซื้อเมื่อให้ว่าซั่นเพราะว่าของอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยมันก็สิถูกแน่พี่น้องเนาะอยู่ในเมืองมันก็สิแพงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะน้องเพิ่นก็เลยให้ซื้อมาให้ว่าซั่นพี่น้องเนาะอาจังใดก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี
บ่ฮอดซาวบ่